นานมากที่แหม่มไม่ได้ไลฟ์ในช่องนี้เนาะ เอฟเฟกต์ไม่มีนะทุกคนนะคะ เป็นกล้องสดแบบจริงๆเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลย อันนี้ช่องแหม่มลลิสานะคะ ทุกคนค่ะ ก็ส่วนมากแหม่มก็จะลงคลิปสั้นนะคะ ให้ทุกคนได้เห็น ใช้มาหาแม่มานะคะ เป็นช่องที่มีน้องแมวเป็นลูกนะทุกคน ใช้มาหาคุณแม่มา แม่เกาคางให้มาลูกมา นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เข้ามาก็เข้ามาแบบนะคะ คอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ได้ คือตัวผมเองคือไม่ได้ไลฟ์สดในช่อง YouTube นานมากเลย นานมากจริงๆเลยนะคะ แต่ว่าแหม่มก็ลงคลิปวิดีโอเป็นช็อตสั้นนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ความน่ารักของลูกแมวของแหม่มตลอด สวัสดีหนึ่งท่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา แหม่มบอกทุกคนว่าอันนี้คือแบบเป็นกล้องสดเนาะ <laughs> นะคะ ไม่มีแอปนะ ก็ทนดูหน่อย ใช่มาหาแม่มา ทุกคน นี่น้องแมวของแหม่มอยู่นี่ นี่เป็นกล้องสดนะคะ เป็นกล้องสด ใช่อยู่นี่ ไม่ใช้แอปน้องก็น่ารักเสมอนะคะ ส่วนมากก็ลงคลิปวิดีโอของน้องแมวเนาะนะคะ ให้ทุกคนเห็นความน่ารัก คือแม่จะบอกทุกคนว่า เห็นไหมทุกคนเห็นไข่ขาวไหม ไข่ขาวทำให้ชีวิตครอบครัวของแม่เขาเปลี่ยนแปลงเยอะ คือเราก็ไม่ได้หวังขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ลงคลิปวิดีโอให้ดูความน่ารักของน้อง น้องใช้ใช้ค่ะทุกคน ใช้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 ครับ แม่แหม่มครับ นี่ดูทำนิ่งเชียว หนูจะเอาอะไรลูก ถอนหายใจ ถอนหายใจแรงด้วยนะ นะวันนี้วันที่7 แม่แหม่มก็ไม่ได้ทำงาน แม่แหม่มหยุด แม่แหม่มก็อยู่กับเขาตลอดครับ ใช้ใช้จะเอาอะไรลูก ใช้ใช้จะเอาอะไรครับ คมครับ ตาเอ๋ น้องจะเป็นแบบขี้ตาเยอะ เหมือนต่อมน้ำตาจะกว้างนะคะ ทำให้ขี้ตาของน้องเยอะ ครับลูก ไปแล้ว ไปแล้ว ใช้ใช้ไปก่อนนะ ใช้ใช้ไปก่อนนะทุกคน ใช้ใช้ก็อยู่แถวนี้แหละ ไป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  โอ้ ใช้ใช้ก็อยู่แถวนี้แหละทุกคนนะคะ อยู่กับแม่แถวๆนี้แหละ อยู่ในห้องกับแม่แถวนี้แหละเนี่ย ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน ก็มีเรื่องราวนะ มีเรื่องราวคือ เมื่อวานแหม่มไปจ่ายค่าน้ำนะคะ กับค่าน้องนะคะ กับค่าโครงการในนิตินี่แหละ แหม่มก็เลยตั้งคำถามกับนิติว่าถ้าแหม่มจะเอาแมวอีกตัวมาเลี้ยงน่ะได้ไหมเขาบอกตอนนี้คือห้ามไม่ให้ใครเลี้ยงแมวเลย นอกจากประวัติอันเก่าคือใช้เขามีประวัติอยู่แล้วนี่คือเขาก็จะไม่ว่ากัน รู้สึกเสียใจอะ <chuckles> นะรู้สึกเสียใจที่แบบว่า คือบางทีคือ เราเอาเขามาเลี้ยงเราก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเนาะ อย่างแหม่มเลี้ยงน้องอย่างเงี้ยอยู่น้องก็อยู่แต่ในห้องนะแล้วก็ อย่างทรายคือเมื่อก่อนแหม่มจะบอกทุกคนว่าแหม่มใช้ทรายที่แบบไม่คือเป็นทรายที่ไม่ได้ช่วยดับกลิ่นได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เกรงใจแม่บ้านเราก็เกรงใจเพื่อนร่วมห้องคือบางทีเขาอาจจะแบบได้กลิ่นนะคะกลิ่นฉี่น้องกลิ่นอึน้องมันก็จะรุนแรงนิดนึงอะไรประมาณนั้นตอนนี้แหม่มมาเปลี่ยนเป็นทรายที่ช่วยดับกลิ่นได้ดีนะคะเพราะว่าเขาทำจากกากถั่วเหลืองคือสามารถตักทรายเหล่านั้นทิ้งลงในชักโครกได้เลยประมาณนั้น ทีนี้เราก็มาพูดถึงน้องแมวจรอาจจะพูดคำว่าน้องแมวจรในคอนโดคือหลายตัวมากนะคะหลายตัวมากอย่างตัวสีดำก็คือเป็นแมวที่แบบ ขาหักข้างหนึ่งคือเราไม่รู้หรอกสาเหตุเพราะอะไรแต่คือ บางทีน่ะแมวเหล่านั้นก็เห็นแหม่มน่ะเขาก็จะเดินมาหานะเพราะว่าคือแหม่มอาจจะแอบให้อาหารเขาบ่อยอะไรประมาณนี้หรือบางทีเขาอาจจะได้กลิ่นเพราะว่าเราเลี้ยงแมวเนาะ เราคลุกคลีอยู่กับแมวเขาจะได้กลิ่นเขาก็จะรู้สึกแบบ เรามีกลิ่นน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาเดินมาใกล้เราเขารู้สึกปลอดภัยอะไรประมาณนั้นเขาไม่ได้แบบเราไม่ได้แบบน่ากลัวนี่คือความคิดของเรานะเราก็เลยแอบ เอ๊ะเราแอบแบบเสียใจนิดๆนะที่แบบว่าเขาไม่ให้เลี้ยงเพิ่มอีกอะไรประมาณนั้นคือโครงการก่อนหน้านั้นคือแบบว่าเฮ้ย คนเราเนาะมันก็อยากถูกลอตเตอรี่ถูกไหมถ้าเกิดแหม่มถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาแหม่มอาจจะซื้อห้องอีกห้องนึงเพื่อให้น้องอยู่อะไรประมาณนั้นแต่คือ ความฝันนั้นคือมันล่มสลายไปหมดแล้ว มันล่มสลายจริงๆนะทุกคน เพราะว่า เขาบอกว่าตอนนี้คือไม่ให้เลี้ยงแล้ว นอกจากเราไม่อยู่ในคอนโดนี้เรามีบ้านสักหลังเราสามารถเลี้ยงน้องได้ทุกคนความฝันของแหม่มคือมันแตกไปหมดแล้วมันจุกอ่ะ เพราะว่าเราเห็นน้องแมวจรต้องเรียกแมวจรคอนโดเนาะเราเห็นหลายๆตัวแล้วเรารู้สึกแบบ สงสาร พอมาเจอแบบนิติเขาพูดมาอย่างนี้เราก็เลยรู้สึกแบบ เศร้าเนาะอะไรประมาณนั้นนะเพราะเราก็เป็นคนที่แบบรักน้อง แมว มากๆนะคะเอ็นดูน้องแมวแบบเห็นไม่ได้นะทุกคนถึงแม้ว่าน้องแมวจะมาในรูปแบบไหนไม่ได้น่ารักเหมือนคนอื่นนั่นนู่นนี่เราเอ็นดูหมด เราเอ็นดูหมดยิ่งที่จอดรถนะที่จอดรถคือแหม่มเช่าที่จอดรถคืออยู่คอนโดก็จริงแต่ว่าเช่าที่จอดรถอีกที่หนึ่งตรงนั้นมีแมว หลายตัวมาก อย่างเมื่อเช้าลงไปเอาน้ำขวดมาเนาะที่เพราะว่าแบกน้ำขวดมาจากบ้านลงไปเอาน้ำขวดมาแล้วแหม่มก็เอาอาหารเม็ดใส่ในถุงแล้วก็ใส่ในกระเป๋าแล้วก็ไปเจอน้องแมวที่ท้ายรถตัวเองก็เลยวางอาหารไว้ให้ มัน เขาเรียกอะไรอ่ะคือถ้าพูดตรงๆคือถ้าเรามีวาสนาเนาะมีโชคมีลาภในเรื่อง เขาเรียกอะไรเรื่องโชค ลาภ อย่างถูกลอตเตอรี่อะไรเงี้ยอย่างถูกรางวัลที่1หรือถูกรางวัลที่2คือมันมีเงินแบบ เยอะแยะมากมาย อยากได้บ้านสักหลังในกรุงเทพเพราะว่ามันจะสามารถเลี้ยงดูแมวเหล่านั้นได้จริงๆนะ อันนี้คือเรื่องจริง จริงถ้าแหม่มถูกจริงๆนะแหม่มจะอาจจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านคือเลี้ยงแบบหลายๆตัวไปเลย แต่ว่าตอนนี้คือ มันมีขีดจำกัดมันมีข้อจำกัดอย่างอยู่คอนโดอย่างเงี้ยเขาให้เลี้ยง ตอนแรกเขาให้เลี้ยงแต่คือต้องเอาน้องไปทำประวัติหมายถึงเอาประวัติอย่างใช้นี่เขาก็จะมีประวัติอยู่ในนิติอยู่แล้ว แล้วก็ห้องอ่ะถามว่าเราซื้อไหมห้องคือเราซื้อณบั้นปลายถ้าเราผ่อนหมดก็คือเป็นของเรานี่แหละแต่คือ เขาก็ให้เลี้ยงแมวได้แต่ว่าต้องทำประวัติแต่พอตอนหลังคืออย่างเมื่อวานถามนิตินิติบอกว่าเดี๋ยวนี้คือไม่ให้เลี้ยงเลยนอกจากคนที่มีประวัติอยู่แล้วก็คือใช้มีประวัติอยู่แล้วก็คือสามารถอยู่ที่คอนโดได้ประมาณนั้นนะทุกคนทุกคนต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นความรู้สึกคือหัวใจมันแตกสลายอะ ใจมันสลายอะทุกคนนะใจมันแตกสลายใจมันแบบ ความหวังของเราความฝันของเราที่จะแบบอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เกี่ยวกับน้องแมวคือมันแตกไปหมดแล้วอะ สงสารตัวเองอยู่เหมือนกันนะแล้วก็สงสารน้องแมวหลายๆตัวด้วยขอบคุณนะคะคุณ ชื่ออะไรนะคะคุณนนทยาประกันนะคะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา นะความฝันจริงๆนะความฝันเหล่านั้นคือมันพังหมดใจมันแตกอะทุกคนเข้าใจคำว่าใจมันแตกไหมแตกสลายไปเลย นะ ก็ตามนั้นแหละตามเนื้อผ้าแหละอย่าให้ฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เฮ้อ จะไปทันทีเลย อันนี้คือพูดเรื่องจริงเลยนะแบบ นะเพราะว่าการที่เราทำงานมันอาจจะไม่ได้คือเราไม่ได้เป็นคนที่แบบมีพื้นฐานที่เป็นครอบครัวที่มีเงินทองมาตั้งแต่เกิดเนาะ เราก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งที่แบบ ปากกัดตีนถีบ ทำไร่ทำนามาตั้งแต่เด็กๆแหม่มแบบเป็นลูกชาวนาแหม่มดำนาเป็นแหม่มเกี่ยวข้าวเป็น นะคะแหม่มปลูกผักแหม่มไปตักขี้กงขี้ไก่มาใส่ ผักได้แหม่มหุงข้าวเตาฟืนได้ นะรับจ้างเกี่ยวข้าวเมื่อก่อนรับจ้างเกี่ยวข้าว3 วัน เขาเรียกอะไรนะ3 วัน 100เหรออุ้ยจำไม่ได้แล้วทุกคนนะมันนานมาแล้วอันนั้นก็ทำมาหมดแล้วทุกคน เด็ดถั่วลิสงปี๊บละ3 บาท4 บาทน่ะนั่นก็ทำมาหมดแล้วนะไม่ใช่ไม่ทำนะ ทำมาหมด ปอกปอ ปอกปอ ปอกปอเป็นพับๆอ่ะ จำไม่ได้แล้วว่ายังไงอันนั้นก็ทำมาหมดแล้วนะทุกคนไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำเรารับจ้างหลายๆอย่างมาแล้วเราทำมาหมดแล้วเราเคยทำมาแล้วต้องบอกอย่างนี้ นะคะแต่พอเราเติบโตขึ้นนะเรามีการศึกษาเราร่ำเรียนนั่นนู่นนี่ทำให้เราแบบได้ทำงานได้ระดับหนึ่งมันอาจจะแบบไม่ perfect มันอาจจะไม่อินเขาไม่เขาเรียกอะไรเป็นแบบเชิดหน้าชูตาเป็นด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็สามารถที่จะแบบทำงานนะคะเลี้ยงครอบครัวได้อย่างตัวแม่อะปัจจุบันคือทำงานอยู่โรงพยาบาลเนาะทุกคนคำถามที่ลูกอะ ถามเมื่อวานนะลูกถามว่าแม่ทำงานตำแหน่งอะไรเราก็บอกว่าเป็นผู้ช่วยพยาบาลแม่ไม่สามารถที่จะเรียนพยาบาลได้เหรอเราก็เลยบอกว่าการที่จะเรียนพยาบาลมันต้องจบหลักสูตรสายวิทย์คณิตนะสมัยก่อนแต่แหม่มก็จบครูมาใบหนึ่งนะทุกคน น้องก็ถามว่าทำไมแม่ไม่ไปสอบครูก็คือด้วยสภาพการทำงานของเราหมายถึงว่าเราอะ ทำงานอยู่โรงพยาบาลมาก่อนเนาะแล้วเราก็ไปเรียนครูแล้วก็เราก็ยังทำงานอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะเราก็ได้สิทธิ์แค่ไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลแต่เราก็จบผู้ช่วยพยาบาลมาเต็มตัวก็คืออนาคต มันอาจจะอยู่ไม่ถึงเกษียณแหม่มอาจจะเปลี่ยนแปลงอาชีพตัวเองไปอย่างอื่นก็ได้แต่ตอนนี้ถามว่า อย่างแม่บอกกับแม่เสมอว่าหนูไม่ได้รับราชการ หนูไม่ได้เป็นครูเหมือนที่แม่อยากให้หนูเป็นหนูทำงานด้านโรงพยาบาลหนูก็สามารถหาเงินส่งเสียให้ทุกคนได้หาเงินส่งให้แม่ได้คือณตอนนี้แหม่มก็ให้แม่เดือนละ 6,000 เนาะแหม่มก็สามารถส่งให้ท่านได้นะแล้วก็ช่วยเหลือเอ็กต้าอย่างอื่นทุกอย่างเลยแม่ไม่ต้องแบบ เอาเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะชีวิตแต่ละคนมันก็พื้นฐานมันก็ไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเนาะนี่เราพูดเรื่องราวเยอะไปไหม <laughs> สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยคือแม่มาไม่ได้ไลฟ์สดในช่อง YouTube คือนานมาก นานๆทีนานๆถึงมาไลฟ์ทีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นะคะส่วนมากแหม่มก็จะลงช็อตสั้นนะคะคลิปสั้น นะคะทุกคนเข้าไปติดตามให้กำลังใจแหม่มลลิสาได้นะคะเป็นช่องที่เลี้ยงแมวเป็นลูกแล้วก็ในช่องต่อแหม่มก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ปักตะกร้าด้วยนะคะ เพื่อนๆพ่อๆแม่ๆน้องๆที่แบบ อยากช่วยสนับสนุนทุกคนก็เข้าไปติดตามได้ทุกช่องทางนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็เอ็นดูแหม่มกับน้องใช้ด้วยนะคะน้องแมวของแหม่มด้วยประมาณนั้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามทุกคนค่ะแหม่มอาจจะ คุยได้ไม่นานนะคะ คุยได้ไม่นานเพราะว่า ชีวิตยังสเปะสปะอยู่เลย <laughs> สเปะสปะในที่นี้หมายถึงว่าหลายๆอย่างนะ ก็ขออนุญาต นะคะ ลงไลฟ์ นะ คิดยังไงไม่รู้มากดไลค์ทุกคน โอเคนะคะทุกคนนะ ใครที่มีอะไรสงสัยสามารถพิมพ์คำถามมาได้นะ แหม่มตอบได้แหม่มก็จะตอบนะ แหม่มก็อยากเด่นอยากดังนะ อยากเป็นอินฟูที่มีชื่อเสียงนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง <laughs> มันยังไม่ได้ขนาดนั้น เราก็เป็นเหมือน มือสมัครเล่น ที่คนอื่นสามารถไลฟ์สดได้ เราก็สามารถพูดไลฟ์สดได้คนอื่นทำคลิปได้ เราก็ทำได้ระดับหนึ่ง อาจจะไม่ได้เก่ง แต่ก็สามารถลงคลิปวิดีโอให้ทุกคนเห็นทุกวันอย่างช็อตสั้นอย่างเงี้ย แหม่มก็สามารถลงคลิปวิดีโอของน้องนะ ให้ทุกคนได้ดูทุกวันเนาะ ทุกคนก็เข้าไปกดติดตามนะคะ กดเป็นกำลังใจให้แหม่มด้วย เหนื่อยเหมือนกันนะ เวลาพูดไลฟ์สดนี่เหนื่อยเหมือนกันนะ ต้องฝึกพูดเยอะๆ แล้วก็พูดนานๆ คือบางทีมันอาจจะพูดได้ไม่นานถึงชั่วโมง แต่ว่าเราก็พยายามไงทุกคนนะ โอเคค่ะ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอเคนะคะทุกคน แหม่มขอลงไลฟ์ก่อน <laughs> เหนื่อยอะ เวลาตะเบงเสียงพูดแล้วมันเหนื่อยเนาะ แหม่มต้องลง